สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ โอเคครับคลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็จะไปกินข้าวมื้อเที่ยงนะครับ ข้าวมื้อเที่ยงวันนี้ก็จะกินขอกินมือนะครับขยำมือ บ้านๆครับมีไข่ต้มนะครับมีผัก มีน้ำพริกแล้วแม่ก็แกง ลูกน้ำไข่ลูกน้ำ อีสานจะเรียกผำ นะครับ แล้วก็มีหัวตาลต้ม นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกัน นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้คือไข่น้ำหรือว่าผำนะครับ มีน้ำพริกนะครับ มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับแล้วก็ผักกาดขาว หัวตาลต้มนะครับแล้วก็ ไข่ต้มนะครับ วันนี้แมงกะบี้ขอ กินแบบ มือเนาะเดี๋ยวผมจะล้างมือให้สะอาดแล้วก็ ผมเตรียมน้ำเปล่ามาที่จะจุ่มมือแล้วนะครับ ครับมากินข้าวด้วยกันครับ อ่าโอเคเลยทุกคนนะครับ อันนี้ผมใช้ไม้สายด้วยเนาะพอดีไม้ ส่งไปเคมมานะครับ อ้าว นะ ผมก็มีมะนาวมานะครับ มีกระหอมหน่อยนึง บีบลงไปเลยครับ นี่ได้วิตามินซีจากมะนาวนะครับ เปรี้ยวเลยนะครับ วันนี้จะกินแบบบ้านๆก็คือกินแบบใช้มือ นะครับ อะไรมอมมอมสนใจเหรอฮะ มอมสนใจจะกินนะ ให้อาหารเม็ดไปแล้วเมื่อกี้ นะครับผมให้อาหารเม็ดเจ้ามอมไปแล้วนะ นี่ก็คือไข่นะทุกคนนะไข่ต้มนะครับ ให้อาหารเม็ดไปแล้วมอม อันนี้ของคนกินแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ตลาดวันเสาร์ เดี๋ยวซื้อปลามานึ่งให้กิน อ่ามีหัวปลาสวายนะ นะครับ แต่มันก็มีเนื้อนะทุกคนนะส่วนหัวมันก็มีเนื้ออยู่ พรุ่งนี้จะจัดให้เลยหัวปลาสวาย อันนี้ไข่ยางมะตูมนะครับออกกึ่งๆไข่ลวกหน่อยๆ ถ้าไข่ต้มสุกเลยมันจะแกะง่ายนะครับถ้าออกไข่ลวกหรือไข่ยางมะตูมมันจะแกะยากนิดนึง แต่ไข่ขาวก็สุกสุกอยู่นะครับ ยอดนะครับวันนี้กินมือนะทุกท่านขยำไว้ก่อน นี่โอ้โหนะไข่ยังมะตูม แน่นอนจริงๆจากนั้นก็จัดน้ำพริกเลยทุกคน โอ้ไม่ได้กินมือนานนะเนี่ยนะครับ ต้องล้างมือให้สะอาดนะทุกท่าน มาโซโร่ อืม เจ้ามอม กินไหมมอม มอมกินผักไม่ได้ อืม กินมื้อมัน <coughs> มันจะออกเละๆหน่อยนะทุกคนนะ นะครับ สุดยอด เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา น้ำนะครับแล้วก็ เอาช้อนนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้เตรียมพร้อมนะครับ โอเคครับขออภัยนะครับ พอลืมไปว่าเรากิน เรากินมือนะครับมันก็จะต้องใช้ นะครับ อันนี้เป็นแก้วกาแฟที่ ผมกินหมดแล้วมันก็จะเหลือน้ำแข็ง แล้วก็แกะฝาออก มือเดียวก็นะ อีกมือหนึ่งมันเปื้อนครับ โอเคก็เลยแกะแบบทุลักทุเลหน่อย มาเทน้ำใส่ เรียบร้อยนะครับ <coughs> กินข้าวก็ต้องมีน้ำนะครับ มาจุ่ม ผำนะครับ มาทุกท่าน สุดยอดครับ แม่ใส่ปลาย่างด้วย มีมอมให้กำลังใจ อืม อืม ถ้ามีปลาปิ้งก็จะดีมากเลยนะ ปลาปิ้งปลานึ่งอะนะ อืม โอ้แค่นี้ผมก็ว่าอร่อยแล้วนะ <coughs> ลืมไปเลย ตัวนี้ ไม่ อ่ะโอเค ลืมไม่แต่ก็วางใกล้ๆอยู่ เสียงได้ยินอยู่ครับ <coughs> ถ้าเรามือตัวที่ กินข้าวเนี่ยไปจับ อันนี้มันก็จะเปื้อนนะนะทุกคน ผมก็ใช้อีกข้างหนึ่งที่ไม่เปื้อนจับ อืม ข้าวเราจะ กินพอดีจานนะครับ ผมกินชามเดียวตักเท่านี้ก็กินเท่านี้ครับ อย่ากินเยอะกว่านี้ เดี๋ยวมันจะอ้วนนะฮะ อืม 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 อืมอะไรของมอม <coughs> มอมบอกอยากกินด้วยแต่กินผักไม่ได้นะครับน้ำพริกก็เผ็ด พริกเผ็ดนะเนี่ย ผำซื้อมา สิบบาทเอง ไม่แพงครับไข่น้ำไม่แพง พริกเผ็ดนะครับทุกคน พริกมีความเผ็ด อึ๊บ ขออภัยในความไม่สุภาพนะทุกคนมากินมือนะ <coughs> ไม่เหมือนกินช้อนนะ อืม อืม โอ้โห สุดยอดทุกคน <coughs> ตอนนี้ผมก็ได้กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นมื้อแรกนะ ที่ที่ได้กิน ข้าวแบบกินมือเนาะนะครับ ถ้ากินช้อนมันก็จะสะดวกกว่าแหละ แต่กินมือก็ได้บีบอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ